อันสัญชาติแมลงวันชอบของเน่า พระมรเจ้าก็พอใจดอกไม้หอม ส่วนคนชั่วชอบทำชั่วบาปก็ยอม คนดีย่อมทำแต่ดีทวีคูณ ถ้าคิดลบคงจบลงไม่ได้เริ่ม ถ้าคิดหารคงจะเพิ่มเติมไม่ได้ ถ้าคิดคูณบางทีก็มากไป แต่ถ้าคิดบวกก็จะสุขใจได้ทุกวัน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง เหตุผลที่คนบางคนไม่พบเจอเนื้อคู่เลยในชาตินี้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าจะพูดถึงกรณีของบุคคลที่ไม่พบเจอเนื้อคู่เลยนั้น ก็มีด้วยกันมากมายหลากหลายสาเหตุ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกัน ส่วนหนึ่งนั้นก็อาจจะเป็นด้วยว่า เนื้อคู่ในลำดับต้นของเขานั้น ก็อาจจะยังไม่มาเกิด หรือถ้าหากว่าเกิดแล้ว ก็อาจจะอยู่กันคนละภพละภูมิ ทั้งยังอาจจะมีเรื่องของแรงแห่งวิบากกรรมของแต่ละฝ่าย ซึ่งก็เป็นเหตุที่อาจจะทำให้มีเรื่องจะต้องพลัดพรากจากกัน แต่ทว่าไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนั้น ก็ยังอาจจะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่กับผู้ที่เป็นบุคคลใกล้ชิด ซึ่งอาจจะพึ่งมาเกื้อหนุนกันในปัจจุบันชาตินี้ อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่ครองกันได้ไม่ผิดแต่อย่างใดครับ อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราลองสังเกตในยุคปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้น ก็มีหลายต่อหลายคนที่มีความต้องการอยากที่จะอยู่คนเดียวมากขึ้น และถ้าเราลองมองดูกันดีๆแล้ว ปัญหาส่วนหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเพราะ กับคนบางกลุ่มนั้นก็มีข้อแม้ที่ได้ตั้งไว้อย่างมากมาย เพราะนอกจากการที่จะหาคนที่มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลที่เสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาที่เสมอกันด้วยแล้ว ในสมัยนี้ก็ยังพ่วงไปถึงการที่รูปหล่อพ่อรวย มีรูปสดสวย มีความรู้ทางโลกสูงขึ้นไปด้วย และเมื่อรสนิยมส่วนตัวหรือบันไดมันสูงมากเกินไป ก็จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่จะมีใครสักคนอยากที่จะตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปหา แต่ในกับบางคนที่เริ่มมีอายุแล้วแต่ก็ยังไม่แต่งงาน ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะหาเนื้อคู่ไม่ได้หรือไม่เจอเลย แต่ก็อาจจะเป็นเพราะเขาได้เบื่อหน่ายเรื่องของทางโลกที่มันไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสารกันเสียที ก็จึงได้มีความภาคเพียรตั้งใจที่จะมุ่งสู่รสพระธรรม มุ่งสู่ชีวิตที่แท้จริง ทั้งที่เป็นนักบวช หรือฆราวาสท่านที่ถือศีลพรหมจรรย์ ซึ่งก็เป็นการสละสิทธิ์ที่จะมีเนื้อคู่แล้วในชาตินี้ ก็เพราะว่าไม่มีเรื่องของกามราคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอีกแล้ว และถ้าท่านใดที่อยู่คนเดียวไม่มีสามีไม่มีภรรยา เราก็ไม่ต้องห่วงสามีไม่ต้องห่วงภรรยา และก็ยังมีความสุขได้เพราะความสุขก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า จำเป็นจะต้องมีสิ่งนั้นจะต้องมีสิ่งนี้มีบุคคลนั้นบุคคลนี้ แต่ความสุขของท่านเหล่านี้ก็เกิดจากการที่ไม่โลภไม่โกรธ และเมื่อละได้ก็ต้องมีความรู้ก็คือปัญญา เพื่อที่จะเอาชนะความหลง และยังรวมไปถึงผู้ที่ในบั้นปลายชีวิตนั้น ถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้เลิกกันตามกฎหมาย บางคนเขาก็แยกเตียงนอนกันอยู่ ไม่ได้มาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของความสุขในมุ้งในหมอน แต่สิ่งที่ทำนั้นก็คือการชักชวนพากันไปทำบุญทำทานถือศีลภาวนา เป็นกัลยาณมิตรทางธรรม ซึ่งก็เป็นบุญกุศลที่เกิดขึ้นมหาศาลต่อตัวของเขาเอง ก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นได้มองเห็นโทษภัยของการเกิดการเวียนว่ายในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ ก็จึงได้ไม่กลับมาเกลียดกลัวกับเรื่องของกิเลสกามที่มีแต่โทษภัยนี้ และถ้าพูดถึงคนที่ไม่ได้มีความต้องการจะอยู่คนเดียว มีความต้องการที่จะพบกับเนื้อคู่ของตน แต่ทว่าในชาตินี้ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่สักที ส่วนหนึ่งที่เป็นเช่นนั้น ก็อาจจะมีผลด้วยการที่ได้เคยอธิษฐานไว้กับลำดับของเนื้อคู่ที่ได้เคยสัญญากันไว้ อาจจะเกิดมาไม่พร้อมกันหรืออยู่กันคนละภพละภูมิและก็ด้วยแรงอธิษฐานนั้นก็จึงทำให้ปิดกั้นเนื้อคู่ในลำดับอื่นๆ แต่ถึงแม้ว่าเรานั้นจะมีแรงปรารถนาและแรงอธิษฐานร่วมกัน สุดท้ายแล้วการที่คนสองคนจะอยู่ร่วมกันได้นั้น ก็ยังต้องขึ้นอยู่กับกรรมลิขิตอยู่ดี และสำหรับเรื่องของการไปอธิษฐานนี้ ก็ต้องขออนุญาตแยกให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสองประเด็นดังนี้ครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือแรงปรารถนาและแรงอธิษฐานในชาติก่อน ซึ่งในชาตินี้นั้นถ้าเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ เราก็จะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า เราได้เคยไปอธิษฐานอะไรไว้บ้าง มาในชาตินี้ก็ถึงยังไม่เจอเนื้อคู่แท้ หรือผู้ที่เป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆเลย นั่นก็เพราะเราอาจจะได้เคยอธิษฐานหนักข้อไปซะหน่อย แบบที่ว่าขอเป็นเนื้อคู่กับคนคนนี้ไปตลอดจนทุกภพทุกชาติ หรืออาจจะได้เคยพอใจในเพศของนักบวชในชาติใดชาติหนึ่ง ก็อธิษฐานไปเลยว่าไม่ขอพบเจอกับเนื้อคู่อีก หรืออาจจะมีการอธิษฐานในกรณีอื่นๆอีก ในชาตินี้เราก็จึงอาจจะเจอแต่คนที่เข้ามาแล้วก็ออกไปเป็นชั่วครั้งชั่วคราว อาจจะคบหาดูใจกันได้สักพัก ก็จำต้องมีเหตุที่ทำให้ต้องแยกจากกัน หรือกับบางคนที่เหมือนกับมีความรู้สึกลึกๆ ว่ากำลังรอคอยใครสักคนอยู่ หรือกับบางคนนั้นก็ถึงขั้นมีนิมิตเห็นหน้าเห็นตากันเลย ถ้าอำนาจแห่งกรรมที่เขาทั้งคู่นั้นมีต่อกันมีความหนักหน่วง หรือกำลังของจิตที่มีฤทธิ์มากพอ ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันครับ หรือไม่ว่าจะเป็นด้วยเพราะเหตุอะไรก็ตาม การที่เราจะต้องได้อยู่คนเดียวนั้น ก็อย่างที่ได้เคยเรียนกับท่านผู้ฟังไปแล้วว่า ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเนื้อคู่ลำดับต้นของเรานี้ยังไม่มา อาจจะอยู่กันคนละภพละภูมิ หรืออาจจะยังไม่สบช่องจังหวะที่จะต้องได้มาพบกัน ทั้งยังอาจมีวิบากกรรมบางอย่างที่ได้ขัดขวางเอาไว้ ก็ต้องรอให้หมดวิบากกรรมเสียก่อน จึงจะสามารถพบกันได้ และถ้าท่านใดที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องนี้ และยังอยากที่จะมีคู่อยู่ ก็จำต้องไปทำการอธิษฐานแก้ ขออำนาจแห่งบุญที่เราได้เคยทำไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติ และบุญใหม่ที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดในปัจจุบันชาตินี้ ขอแรงแห่งบุญกุศลนี้จงได้ช่วยถอดถอน ยกเลิกคำอธิษฐานกับเนื้อคู่ก่อนเก่าที่ได้อยู่กันคนละภพละภูมิ และก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่เราได้ทำมาทั้งหมดแล้ว ก็จงเป็นพลวะปัจจัย ให้นำพาเนื้อคู่ในลำดับต่อไปให้ได้มาพบเจอกัน และได้ครองคู่กัน และในส่วนของประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องของกรรมในปัจจุบัน ซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเองด้วย และเมื่อภายในจิตใจของเรานี้ดูใจได้คงที่แล้ว ในส่วนของภายนอกนี้เราก็ต้องมองถึงความเป็นจริง ทั้งเรื่องของกิริยา วาจา รูปร่างหน้าตา ก็ขอให้มันดูแลปรับปรุงให้ดูดี หากว่าเรานี้มัวแต่ขี้เกียจไม่ทำการทำงาน แล้วก็เที่ยวมาบอกว่าไม่เห็นจะพบเจอเนื้อคู่สักที บางครั้งเขาหรือเธอคนนั้นก็อาจจะมาเกิดแล้ว แต่เมื่อได้มาพบกับเราในปัจจุบันนี้ เขาก็มีสิทธิ์เช่นกันที่อาจจะถอยหนีจากเรา ก็เพราะกรรมในปัจจุบันที่เราได้ทำไว้ไม่ดี ก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้เหมือนกันครับ และเมื่อเราได้ลองพิจารณาดูให้ดีถึงเหตุปัจจัยในปัจจุบันนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะกรรมใหม่ที่เราได้สร้างขึ้นในปัจจุบันชาตินี้ ดังนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรไปโทษเรื่องของวิบากกรรมเก่าแต่ฝ่ายเดียว สิ่งสำคัญก็คือการที่เราจะต้องทำกรรมปัจจุบันนี้ให้ดีด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ มาพูดถึงเรื่องของมุมมองและความเข้าใจในเรื่องของเนื้อคู่กันบ้าง พูดถึงเรื่องของความเชื่อและมุมมองของเนื้อคู่นี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเพียงแค่ฝั่งของบ้านเราเท่านั้น แต่ทว่าความเชื่อเช่นนี้ก็ได้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในหลายๆที่ของโลกใบนี้ และก็มีหลายต่อหลายคนที่มีความสงสัยว่า จริงๆแล้วคู่แท้นี้มีจริงหรือเพียงแค่คิดฝัน ก็อย่างเช่นในบางเหตุการณ์เมื่อเราได้เจอกับคนคนหนึ่ง เจอกันแค่ครั้งเดียว แต่กลับรู้สึกผูกพันเหมือนกับใกล้ชิดกันมานาน เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงอาจจะเคยมีประสบการณ์ร่วมอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งเมื่อได้ประสบเช่นนั้นแล้ว ก็อาจจะตั้งคำถามขึ้นกับตนเองว่า เป็นไปได้ไหมว่าเนื้อคู่นั้นมีจริง ท่านผู้ฟังครับ เนื้อคู่หรือที่ฝรั่งเรียกกันว่าโซเมตนั้น หมายถึงชายหญิงที่รู้สึกรักและผูกพันกันมากเป็นพิเศษ ซึ่งคนในแต่ละสังคมก็จะมีมุมมองและความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่นี้ที่มีความแตกต่างกันออกไป และความเชื่อเรื่องเนื้อคู่ในมุมมองของชาวตะวันตกนั้น ชาวตะวันตกนั้นก็มีความเชื่อที่ว่า เนื้อคู่ของเรานี้ได้ถูกกำหนดมาแล้วล่วงหน้า เพราะมนุษย์ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นคู่ และคนที่เป็นเนื้อคู่กันก็จะหากันพบได้ในที่สุด ความเชื่อนี้ก็มีมาจากตำนานของชาวกรีกโบราณ ที่ว่าแรกเริ่มเดิมที พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้น ให้มีสี่ขา สี่แขน สองศีรษะ และมีอวัยวะสืบพันธุ์สองลักษณะ แต่มีจิตวิญญาณเพียงหนึ่งดวง และการสร้างมนุษย์ให้มีลักษณะที่สมบูรณ์แบบที่สุดนี้ ก็จึงทำให้พระเจ้าเริ่มที่จะวิตกในเรื่องของอำนาจที่อาจจะมีมากเกินไปของมนุษย์ เทพเจ้าซูสก็จึงได้ตัดสินใจที่จะแยกมนุษย์ที่ว่านี้ให้ออกจากกัน ก็จึงทำให้มนุษย์ถูกแยกออกเป็นครึ่งๆ ดังนั้นแล้วแต่ละส่วนที่ถูกแยกออกจากกัน ก็จึงได้โหยหาอีกครึ่งหนึ่งของตนเองที่ขาดหายไป ต่างฝ่ายก็ต่างรอที่จะได้กลับมาพบกัน เพื่อที่ชีวิตจะได้กลับมาสมบูรณ์แบบดังเดิมอีกครั้ง และถ้าพูดถึงเรื่องของเนื้อคู่ในมุมมองของพระพุทธศาสนานี้ ชาวพุทธอย่างเรานี้ก็มีความเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด จึงได้มองว่าเนื้อคู่ก็คือบุคคลสองคนที่ได้เคยอยู่ร่วมกันมาก่อน ตั้งแต่อดีตชาติหรือในชาติก่อน ก็จึงทำให้เมื่อได้มาพบเจอกันในชาตินี้ สายสัมพันธ์เก่าๆก็จึงจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคย รู้สึกสนิทสนม และเกิดความผูกพันต่อกันได้อย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้บุคคลที่เป็นเนื้อคู่กันนี้ก็จะเกิดอาการแบบที่เราเรียกกันว่ารักแรกพบ แต่ทว่าในความเชื่อของชาวพุทธนี้ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างจากความเชื่อของชาวตะวันตกอย่างสิ้นเชิง ก็เพราะชาวพุทธนี้เชื่อกันว่าเรื่องของเนื้อคู่นั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป แต่เป็นเรื่องที่จะต้องขึ้นอยู่กับกรรมที่ได้เคยทำร่วมกันมา ทั้งที่เป็นกรรมดีหรือกรรมที่ไม่ดี เพราะในคำสอนของพระพุทธศาสนานี้ ความรักของคนสองคนที่เกิดขึ้นจากเรื่องของกามและความเสน่หาต่อกันนี้ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากเหตุปัจจัยทั้งในปัจจุบันและอดีต ที่จะต้องเป็นเหตุและผลประกอบกัน ฉะนั้นแล้ว การที่คนเราจะรักกันได้นั้น จะต้องมีเหตุหรือมีการกระทำกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในอดีตชาติ หรือในปัจจุบันชาตินี้ก็ตาม และในส่วนของคนที่เป็นคู่สร้างคู่สมต่อกันนั้น ก็คือคู่ที่ได้เคยทำบุญ ได้เคยทำกุศลร่วมกันมา และเมื่อได้มาเจอกันก็จึงจะรู้สึกดีต่อกัน และไม่ว่าเขาทั้งคู่จะทำอะไรร่วมกันก็ตาม ก็รู้สึกอยากที่จะพากันทำแต่สิ่งที่ดีๆ จะไม่นำพากันไปในทางที่ชั่ว ส่วนในคู่เวรคู่กรรมนั้น ก็คือคู่ที่ได้เคยผูกใจเจ็บ อาฆาตจองเวรจองกรรมต่อกันมาก่อนในชาติที่แล้ว ก็จึงได้กลับมาเกิดเป็นคู่กันอีก เพื่อที่จะตามมาล้างแค้นล้างผลาญต่อกันในชาตินี้ คู่แบบนี้ก็จึงมักจะอยู่กันแบบที่ไม่ค่อยปกติสุขนัก และก็มักที่จะชอบใจกันในทางกามารมณ์ เช่นลงในรูปลักษณ์ภายนอก หรือทรัพย์สินของอีกฝ่ายเป็นหลัก หากจะต้องได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็มักจะชักชวนกันทำแต่เรื่องที่ไม่ดี ไม่เป็นบุญเป็นกุศล หรืออยากหากจะทำดีร่วมกันขึ้นมา ก็มักจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางเรื่อยไป เรียกได้ว่าทำบุญร่วมกันไม่ขึ้นเอาเสียเลย และถ้าถามว่าบาปชนิดใดที่คนสองคนเมื่อได้ทำร่วมกันแล้ว ที่จะทำให้หญิงและชายกลายเป็นคู่เวรคู่กรรมต่อกันนั้น ก็คือการที่ตกเป็นทาสของกิเลสสามประการ ซึ่งก็ได้แก่ความโลภ ความโกรธ และความหลงนั่นเองครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกครั้งครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง วิธีวางใจให้อยู่เหนือคำดินทาทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ มีคำกลอนสุนทรภู่บทหนึ่งที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา ถ้าพูดถึงความหมายของภาษิตบทนี้นั้น ก็เป็นการสอนว่า ชื่อว่าการนินทาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่มีใครสามารถหลีกพ้น เพราะแม้แต่พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ในโบสถ์ก็ยังอาจจะมีคนนินทาว่าร้ายได้ เมื่อพูดถึงหัวข้อของการนินทานี้ก็มีอยู่ด้วยกันมากมายสารพัด ทั้งเรื่องอื้อฉาวในชุมชนและเรื่องอื่นๆที่ได้โยงใยครอบคลุมแทบทุกมิติ แต่เรื่องที่น่าขันที่สุดนี้ก็คือเรื่องที่ได้ยินมากับหู ก็คือการนินทากันในงานศพ ก็คือผู้ที่ได้มาร่วมงานนี้ก็นินทาเจ้าภาพว่าซื้อโลงไม่สมเกียรติต่อผู้ที่ล่วงลับ และแม้ว่าการนินทานี้จะเป็นเรื่องสามัญเพียงไรก็ตาม แต่ทว่าก็กลับมีน้อยคนนักที่จะทำใจยอมรับได้ หากว่าตนเองนี้ตกเป็นหัวข้อในการนินทาของผู้อื่น และก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกต ที่ว่าคนบางคนนี้ยิ่งชอบนินทาผู้อื่นมากเท่าใด แต่เมื่อพอตกกับตัวเองเข้าแล้ว ก็กลับยิ่งเป็นฟืนเป็นไฟไปเท่าทวี ก็จึงอุปมาได้กับนายพรานที่ติดกับดักของตนเอง เรื่องนี้ก็แสดงให้ได้เห็นว่า ความเชี่ยวชาญเชิงปฏิบัติในวิชาของการนินทานี้ มันก็เป็นคนละเรื่องกันกับความรู้เท่าทันในสาขาวิชานี้ หลวงพ่อชาท่านก็ได้เคยสอนไว้ว่า คนที่มีปัญญาอาจจะหาประโยชน์ได้แม้จากกองขยะ และแม้ว่าคำนินทาว่าร้ายจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจนัก แต่หากเมื่อได้พิจารณาให้ดีแล้ว ก็ยังอาจที่จะมีประโยชน์ต่อเราได้มาก ไม่ต่างจากขยะที่ถูกแปรให้กลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ ชื่อว่าคำนินทาว่าร้ายทั้งหมดนั้น หากคิดให้ถี่ถ้วนแล้ว ก็เป็นไปได้เพียงสองด้าน ก็คือเป็นเรื่องจริงกับเรื่องที่กูขึ้นมา และไม่ว่าจะเป็นด้านใด ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องไม่น่าขุ่นเคืองทั้งสิ้น และถ้าเราทำความเข้าใจตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดา โลกใบนี้ก็มีเรื่องแบบนี้ที่เป็นไปโดยปกติของมันอยู่แล้ว ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องจริง เราก็ควรที่จะยอมรับแต่โดยดี หรือถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริง เป็นเรื่องที่ตรงกันข้าม เราก็ไม่จำเป็น ไม่เห็นจะต้องนำเรื่องเท็จเหล่านี้มาใส่ใจ วันเวลาย่อมจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริง และไม่ว่าจะจริงหรือเท็จ กาลเวลานี้ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีกว่า การที่จะต้องไปตามแก้ไขความเห็นของผู้อื่น ฉะนั้นแล้ว ท่าทีที่เราพึงจะมีต่อคำนินทาทั้งปวงนี้ ก็คือการน้อมนำมาใคร่ครวญ เพราะอาจจะทำให้เห็นถึงข้อบกพร่องที่ตนไม่เคยมองมาก่อน และแม้ว่าคำนินทานั้นอาจจะไม่จริง เราก็ยังอาจจะวิเคราะห์หาสาเหตุที่ทำให้มีผู้มองเราในแง่ลบได้เช่นกัน และหากอยู่ในวิสัยที่จะแก้ไขปรับปรุงได้ เราก็ย่อมมีโอกาสพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น และเมื่อเราได้ทำความเข้าใจและได้มองในแง่นี้ เราก็ควรจะขอบคุณผู้ที่นินทาเราด้วยซ้ำ ที่สุดแล้วคำนินทานี้ก็ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักได้ว่าสัจธรรมความเป็นจริงของโลกนี้ไม่มีใครที่จะเป็นที่พอใจของทุกคนได้ ต่อให้ปฏิบัติดีเพียงใด ก็ย่อมไม่แคล้วมีผู้มองในแง่ลบ เมื่อเราทำความเข้าใจได้อย่างนี้แล้ว ความเข้าใจนี้ก็จะช่วยให้คลายความคาดหวังต่อการกระทำของตนเอง เราก็จะสามารถทำความดีได้โดยไม่ต้องเกรงต้องประมาต้องมาพะวงถึงคำพิพากษาของใคร ซึ่งแท้จริงแล้วนั้นตัวของเราเองต่างหากที่ควรจะยินดีต่อการกระทำของตนเอง เราไม่ควรที่จะนำความสุขหรือความทุกข์ของตนนี้ไปแขวนไว้กับเสียงรอบข้างของคนอื่น ประการสำคัญก็คือการที่ตัวของเรานี้ พึงที่จะทำความเข้าใจและเรียนรู้ที่จะวางใจให้อยู่เหนือคำนินทาทั้งปวงได้ครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะมีส่วนที่เป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ